สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้ พามาดูเขารื้ออะไรกันเนี่ย
นะมึงไทยเลยว่ะไอ้เท่ง นะ
พาเขามาทำอะไรครับเนี่ย วันนี้ช่างจัดหนักเลยครับวันนี้ทั้งรถเกี่ยวทั้งอีซิ่งครับ ไม่รู้เขาจะเอาเงินไปฝังดินไว้ตรงไหนก็ไม่รู้
เอามายืมเลยเฮ้ย
ไม่มีเว้ย ครับ แทรถเกี่ยวครับอูนี่ครับทำทุกอย่างครับ ยกเว้นเครื่องบินครับทำไม่เป็นครับ
ไม่มีที่จอด
<laughs> ก็ลำ
เท่งเกิดพศอะไรวะ
3 35
35 35มันก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
เฮ้ย3 36
36
ครับตรงนี้ย้อนแสงต้องไปฝั่งนู้นฝั่งไหนวะ
36แสดงว่าน้องไอ้นั่นปีหนึ่ง
ครับเช็คช่วงล่างครับปีนี้งานจะเยอะครับปีนี้ ช่วงล่าง เปลี่ยนเฟรมใหม่แล้วครับ DC 95ครับ รุ่นนี้ครับ ถอดคอครับถอดคอ สมัครรุ่นนี้มันจะเป็นแต่ช่วงล่างนะครับช่วงรุ่นนี้ DC 95นี่ แต่ผมไม่ค่อยชอบรุ่นนี้ผมชอบแท็กเหล็กมากกว่า เท้าคันใหญ่
กูดูแล้ว
ไหน
ทำพวกร้องไงว่าอะไร
อะไร
เดี๋ยวหาอะไรเชื่อมเอา
โซ่ ก็โซ่เอง
โจขัน
ก็โซ่แหละ
มันต้องมาซื้อมันต้องมาใช้บก
แต่ถ้ากองเราไม่ได้เปลี่ยนเรากองเปลี่ยนอย่างงี้เราทุบเลยไปช่างมัน นี่ไง โอ้
ยับไป รู้เลย
DC 95ครับตัวนี้ดีดตัวเองได้ ช่างคนนี้ก็สู้เพื่อลูกเพื่อเมียครับผม
คือเนาะ
<laughs> นี่ครับเชื่อมอะไรระบุมระเบมเลยครับดู <laughs> นี่ครับ คือยิวปากอะไร2 เมตร2 เมตรเท่าไหร่วะนี่ ถ่ายนานก็ไม่ได้อีกอัพโหลดช้า ความจำเต็ม
ปีเนาะ
ฮะ
ทุกปีเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
มาเดี๋ยวกูเป็นไรไอ้ที่เอ็กปอนให้
คน
เจาะอะไรกันเนาะ
อันนี้เอาคืนใช่ไหม ฮะ
ถึงเอาไปมึงก็ใส่ไม่ได้
ถึงพูดถึงนะไม่ได้เอามาถึงว่าเอาอันเก่าใจใช่ไหม
เอาคืนนะเองเอาคืนราคา
นี่ โอ้ทางนี้ไงแค่นี้
โทรศัพท์เขาเนาะ
800 กว่าบาทรู้เลยของพวก67เอนี่นะ
อะไร
ทั้งชุดมาเลยทั้งดุนมันอะ ทั้งเพลาทั้งอะไรมันหมด เกี่ยวกับของเจ้าของครับไม่ซีเรียสครับรถผมครับ
แม่แรงดันเนาะ
เราไม่ต้องรับจ้างเขาอย่างนี้ ช่างไม่กินข้าวใช่ไหมครับช่าง
กินครับเขากำลังไปซื้อกับข้าวอยู่
นี่ ช่างครับ16,000เองครับไอตัวอัดออกอ่ะ16,000เอง ไอตัวอัดนะ
ไหม
ให้อาจารย์ตามซื้อมา โอเคซื้อมา20,000กว่ามันแล้วแต่ตันแกน่าจะซื้อมาหลายตันอยู่
มีเงินเหมือนเขาเนาะ
โอ้ช่างต้องกู้ด้วยครับช่าง
เจาะอันนี้ว่า ยังบอก ที่ไปเจาะ
เช็คครับเช็คก่อนจะลงเกี่ยวครับเกี่ยวข้าวต้องเช็คครับ
เงา อันนี้มันใส่ว่าอะไรคือเก่าหรออันนี้ก็ เจาะเขาเจาะตรงนี้มาเนาะแล้วให้มันบาตัวเนี้ยมา
รับงานไปปีหนึ่งเป็นพันๆไร่ครับคันนี้
ชนกับตัวนี้เขาก็ขึ้นไม่ได้คือเก่า เอาไม่ได้แท็กซี่มาก็ได้ เอาเงินมายืม200ดิ
ไม่มีรอยเดียวติดกระเป๋า
เดี๋ยวเอา
โอ้ยทำงานเลยอ่ะจะไปซื้อน้ำมันขุดมันให้เขาพรุ่งนี้นี่มาจากดูหน้างานเลยนี่
พอ
เนี่ยก็ไปดูหน้างานมาสีไร
รับเสียจอดมีเงินเป็นแสน
โอ้เขาก็ไว้ทำอย่างอื่นนะน้องเงินแสน
บ้านจะซื้อมาได้เลย เอามามันหนุน มามันบาน
ครับช่างเขาจะทำอะไรเนี่ย ครับภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆครับ
เดี๋ยวเราเอาไอโฟนกูไปถ่ายดูก่อน เหรอ
เออกูบ่ได้อยู่บ้านกูอยู่บ้านตรง มันเดี๋ยวเลี้ยวง่ายหรอก
ถอนถอน
น้ำรั่วหรืออะไรรั่วนั่นแหละ ก็รอมัน เองหนูข้าวสุกเนาะคอยรื้อ นิสัยเองคืออย่างนั้นแหละ <laughs> ช่วงล่างจะหนักนะครับ พวก95ต้องซ่อมทุกปีครับช่วงล่าง ไม่เหมือนพวก60 70นี่ก็น่าจะเป็นเฟรมใหม่ครับเนี่ย